en Something that's did Something that's gonna, something that's, gonna uh, that's gonna purify your blood, make your the reason of illness, you, you know your asc is what about you know i'm doing certain exercise in martial arts yeah. to, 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 to maintain them to you know, yeah. to, so, you know what, what is the major what is the major cause of illnesses in human beings click that that's it click that you know scroll down and you see like and comment and share and community is there I'm going to share all my posts yes <laughs> yeah. and then Sorry, sir, uh, may I interrupt? Yeah, uh, Rosemary, um, Sandro, yeah. I now I am on uh, Facebook Live, so I, will, I would like to tell the world uh, what's going on on the other side of the world. I, I would like to promote IEG Global to Thai people. So uh, I would like to get your permission to uh, sometimes alternate uh, my camera. And then uh, I will talk uh, directly with my audiences, and how to manage uh, our t our twenty-four hours a day in uh, technology disruption era. So uh, hopefully you uh, give me permission, right? Okay, thank you, thank you. I will show the world. Okay, I will mute. Hi, Nelusa, good morning. Good morning. Now I'm showing uh, how to manage uh, 24 hours a day in uh, digital age, technology disruption, and tell Thai people about uh, what's happening in our IEG global. <laughs> Yeah, I stay a longer a bit. And I will leave 10 o'clock for Bangkok and pick up my f r a n k in the afternoon. So uh, I will uh, talk with Thai people. Good morning. สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่4นะครับที่มาพักที่ The Energy หัวหินนะครับ แล้วก็วันนี้อยากจะมาชวนคุยอยากจะมาไลฟ์สดนะครับจะเล่าให้ฟังนะครับว่า,าวิธีคิดนะครับในยุคที่ทุกอย่างมันเป็นเทคโนโลยียุคที่ใครๆก็พูดถึงนะครับการเรียนออนไลน์เนี่ยนะครับวันนี้คิดว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับที่จะอธิบายแล้วก็ให้เห็นภาพใหญ่นะครับว่า เทคโนโลยีนะครับมันมีอะไรมากกว่าที่เราคิดไหมผมจําได้นะครับว่าตอนที่เกิดโควิด1 9เมื่อปีที่แล้วนะครับทุกคนก็บอกว่าเราจะต้อง work from home เราจะต้องเรียนออนไลน์นะครับหลายหลายคนอาจจะยังคิดไม่ออกนะครับว่ามันก็แค่มีกิจกรรมนะครับที่คนนั้นไม่ต้องมาอยู่รวมกลุ่มกัน ว่าฟรอมโฮมก็ทำงานที่บ้านนะครับเรียนหนังสือก็เรียนที่บ้านนะครับแต่วันนี้อยากจะมาเล่าให้ฟังจะให้เห็นภาพนะครับจากประสบการณ์ตรงนะครับที่ได้มาอยู่กับทีมเนี่ยสี่สามคืน4ี่วันนะครับตอนนี้ทีม oder, ไปที่โรงเรียนแล้วนะครับเป็นวันจันทร์เป็นวันทํางานแนะครับแต่เมื่อเขาถึงห้องเรียนปั๊บนะครับตอนนี้ทีมเนี่ย Facebook Live ส่งเป็นลิงก์มาให้ผมเพราะฉะนั้นผมก็จะสามารถติดตามว่าตอนนี้ทีมอยู่ในห้องเรียนสอนหนังสือเด็กอย่างไรนะครับในขณะที่ผมเองนะครับก็มานั่งในห้องนะครับแล้วขณะที่อีกฝั่งหนึ่งของโลกนะครับเราก็จะคุยกับเพื่อนๆน,นะครับที่ผมจะสวิตช์กล้องให้ดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็คุยกับเพื่อนๆไปพร้อมๆกันนะครับทาง IEG เป็นกลุ่มที่เราเซตขึ้นมาเพื่อการศึกษานะครับก็เป็น Global Academy มีสมาชิกทั้งหมด79ประเทศนะครับตอนนี้และทุกท่านที่เป็นสมาชิกที่เข้ามานะครับก็ เป็นผู้ที่มีความรู้นะครับเหมือนที่เห็นอยู่ในจอตอนนี้นะครับก็เป็นที่แต่งตัวใส่หมวกผู้ชายนะครับก็ชื่อแซนดนะครับมาจากจาเมากาแล้วก็หลังจากนั้นก็มาเติบโตนะครับที่อังกฤษนะครับส่วนสุภาพสตรีข้างล่างนะครับก็คือโรสแมรี่นะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สนใจในเรื่องของ wellness นะครับเรื่องของ well-being ต่างๆแล้วก็คุยกันทุกวันนะครับถ้าเรามาดู time z o n นะครับว่าตอนนี้บ้านเราที่ผมนั่งอยู่นี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์8 40นาทีนะครับในขณะที่ต่างกันนะครับต่างกัน5ชั่วโมงประมาณ6ชั่วโมงนะครับ time z o n ก็คือกลุ่มนี้ตื่นกันตี4นะครับมาคุยกันตั้งแต่ตี4พอเราตื่นขึ้นมานะครับเสร็จธุระ ไปเดินเล่นกับทีมเมื่อเช้านี้นะครับก่อนจะล่ำลากันนะครับเพราะทิมต้องรีบไปโรงเรียนผมก็กลับมาที่ห้องแล้วก็มาฟังเพื่อนๆคุยกันที่อังกฤษนะครับก็เป็นช่วงเช้าตรู่ผมเองก็มาหานน้ำทานกาแฟนะครับมาทิมชงกาแฟมาให้ก็มาทานกาแฟแล้วในหาดเดียวกันนะครับขณะที่ผม Facebook Live ทีมก็ส่งบรรยากาศในการเรียนการสอนที่นุ่นมาให้ผมเองก็กำลังคุยนะครับกับทางแซนโดลแลว่าโรสแมรีนะครับก็จะเห็นนะครับว่าเราพูดถึง24ชั่วโมงสมัยก่อนเนี่ยเราคงคิดว่าเราคงทำอะไรได้ทีละอย่างนะครับถ้าเราจะมาดู YouTube เราจะมาวิดีโอคอลกันนะครับเราก็ทำได้อย่างเดียวเราบอกว่าเออเรายังทำในอื่นไม่ได้ยังไม่ขับรถยังขับรถไม่ได้นะครับแต่โลกยุคใหม่โลกที่เป็นดิจิตอลเต็มรูปแบบน,นะครับมันไม่ได้เพียงแต่แค่ว่าเราจะใช้ YouTube ใช้ f c e e o o o นะครับในการคุยกับคนแค่2คนขณะที่ผมกำลังทำ Facebook l ล v e อยู่ด้วยนะครับผมก็ทานกาแฟไปด้วยนั่งดูวิวไปด้วยแล้วก็ ขณะเดียวกันกำลังคุยกับเพื่อนนะครับอีก2ท่านนะครับชาวจามายกาแซนโดนะครับแล้วก็โรสแมรี่นะครับสุภาพสตรีที่ประเทศอังกฤษถามว่าเราฝึกภาษาอังกฤษหรือเปล่าก็อาจจะเป็นสิ่งที่เป็นการสนทนาที่คุ้นเคยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้มากกว่านั้นเนี่ยคือเราทราบว่ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอาหารสุขภาพเรื่องของ เกษตรอินทรีย์ต่างๆมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็คงจะไปหาคลิปไปหารายการต่างๆนะครับมาฟังแต่พอเป็นยุคปัจจุบันนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปคุยสอบถามนะครับแลกเปลี่ยนแล้วด้วยแพลตฟอร์มนะครับที่เรามาเชื่อมโยงนะครับกันตอนนี้เนี่ย เราก็จะสามารถที่จะใช้ Presentation นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube เป็น PowerPoint ต่างๆนะครับแชร์สกรีนได้ด้วยนะครับแล้วในขณะที่เรากำลังคุยอยู่นี้ถ้าเราอยากจะแชร์ไปให้เพื่อนๆนะครับที่สนใจที่อาจจะกำลังขับรถอยู่นะครับกำลังอยู่ที่บ้านหรือกำลังอยู่ที่ไหนทุกมุมของโลกนะครับเราก็คุยกันได้หมดเพราะวันนี้ก็อยากจะเล่านะครับให้ฟังว่าวันนี้เราบอกว่าเราไปเที่ยวนะครับ เราคงจะทําอย่างนูน้นอย่างนี้ไม่ได้นะครับเราไปเที่ยวนะครับคาว่า Work from Home นั้นมันไม่ใช่แค่ Work from Home นะครับเราสามารถทํางานได้จากทุกที่ในโลกนะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ชาลผมกําลังคุยนะครับ Facebook Live ด้วยคุยกับเพื่อนนะครับที่อยู่ที่อังกฤษด้วยคุยเกี่ยวกับเรื่องออสิ่งที่ผมสนใจ แล้วก็ถ้ามีใครสนใจผมอยากจะขายของขายสินค้าชีวาดีนะครับเราก็คอนเนคกันได้นะครับผ่านทางช่องทางสื่อสารทั้งหมดเพราะฉนั้นเราจะเห็นว่านะครับพอเราคุยกันอย่างนี้ปั๊บบังเอิญผมมีนัดนะครับผมต้องขับรถไปผมก็แค่ถือ iPad เน่นะครับแล้วก็ยังออนนะครับที่เราคุยกันขับรถไปคุยไปนะครับเราสามารถที่จะทำทุกอย่างได้นะครับในเวลาเดียวกัน ที่ภาษาอังกฤษใช้ครับว่าเป็น multitasking นะครับทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับเมื่อก่อนเราทําไม่ได้เราทําได้ทีละอย่างนะครับอย่างหนึ่งไปวัดอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็จบ8ชั่วโมงจบ24ชั่วโมงนะครับผมถึงตั้งคอนเทนต์นะครับว่า1วันในยุคของเทคโนโลยี disruption นั้นนะครับมันมีได้48ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นนะครับ รือวันนี้อยากจะไปที่ฟิตเนสนะครับไปออกกำลังกายนะครับผมก็แค่ลุกจากตรงนี้ไปนั่งที่ฟิตเนสแล้วก็ a c e b o o k ไลฟ์คุยกับเพื่อนๆแล้วก็ใน iPad ผมก็คุยกับเพื่อนๆเ,เหมือนกันนะครับแต่อยู่อีกซีีกโลกหนึ่งนะครับห่างไปนะครับที่ประเทศอังกฤษนะครับก็อยากจะให้เห็นนะครับว่าการที่บอกว่าไปเที่ยว เราก็ได้เที่ยวด้วยนะครับได้คุยกับเพื่อนด้วยตลอดเวลา4วันนะครับที่อยู่ที่นี่เนี่ยก็ได้คุยกันหลายกลุ่มนะครับเพื่อนทางอเมริกาที่ชอรอคริสนะครับมีทางรัสเซียแล้วก็พอคุยก็ถึงเวลาหารค่าเราก็ถือ iPad ไปนะครับไปคุยต่อนะครับที่ร้านอาหารน,อ,นอกขับรถไปก็คุยไปนะครับเราทําได้ทุกอย่างนะครับก็คิดว่าอยากจะให้เข้าใจนะครับว่า การมีเครื่องมือที่อยู่ในอุ้งมือนะครับเดินทางไปไหนได้ตลอดเวลานั้นนะครับเราจะบริหารเวลาเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ประหยัดเวลาขึ้นบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมคนบ้านนี้อยู่ในบ้านไม่ออกไปไหนนะครับเรียนอะไรทำมาหากินอะไรนะครับเป็นคนแก่หรือเปล่านะครับถ้าเป็นภาพเก่าๆก็บอกว่าเออคนที่อยู่บ้านคือคนแก่นะครับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับคนหนุ่มสาวคนวัยทำงานอยู่ที่บ้านใช้ชีวิตนะครับในบ้านทำงานขายของติดต่อลูกค้าต่างประเทศนะครับส่งข้อมูลต่างๆน,นั้นด้วยแค่เพียงโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะครับ <S <S เดินออกกำลังกายไปนะครับคุยกับเพื่อนไปนะครับแลกเปลี่ยนทักทายกันนะครับก็เป็นสิ่งที่อยากจะ <c oughs> เล่าไปฝักนะครับจะได้เห็นภาพนะครับว่ามาทริปนี้ไม่ได้มาเพียงแต่ มาอยู่กับทีมแล้วก็ไปนู่นไปนี่ด้วยกันทานข้าวด้วยกันนะครับเราคุยกับคนมากมายตลอดเวลานะครับแล้วก็นี่คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นความสวยงามน,นะครับของการที่เราได้เซตอัพ IEG ขึ้นมาหรือทีอ่เป็นชื่อเต็มนะครับว่า Innovative Education Global นะครับสมาชิก79ประเทศนะครับก็คงจะเกิน80นะครับอีกไม่นาน ก็อยากเห็นคนไทยนะครับโดยเฉพาะคนที่ติดตามอยู่อยากจะมารับฟังอยากจะมาลองนะครับเข้ามาพูดค mm ุยกับเพื่อนๆนะครับผ่านโลกที่เป็นเทคโนโลยีเต็มรูปแบบนะครับเมื่อสักวันเสาร์นะครับผมคุยกับคุณครูท่านเป็นเจ้าของโรงเรียนกวดวิชานะครับเป็นสอนคณิตศาสตร์นะครับที่ นแกน่ก็คุยกันทาง messenger เพราะเขาติดตามตอนที่ผม Facebook Live ในวันที่มาถึงนะครับกับทีมก็มีการทักกันทางคอมเมนต์นะครับตอน Facebook ไลฟ์หลังจากจบ f a c e b o o k Live ผมก็คุยกับครูครูแพทนะคะคนไทยครับก็บอกว่าเขาชอบใจนะครับว่าเราบริหารเวลาจากการมาเที่ยว4วันเราสามารถไป ทำรายการนะครับให้กับโยคะพรินเซสโยคะตูดิโอนะครับกับคนที่เรารู้จักกันในชีวิตจริงนะครับน้องจ๋าก,ก็เป็นมิสซิสไทยแลนด์เวิลด์2017นะครับไปประกวดที่แอฟริกาใต้นะครับก็คุ้นเคยกันเป็นเพื่อนที่รู้จักกันในชีวิตจริงเราก็ไปพบกันนะครับแล้วถามว่าถ้าผมไปที่โยคะผมเห็นอะไรที่น่าจะให้เพื่อนๆรู้นี่นะครับ ผมก็ใช้เทคโนโลยี f c e e o o o l l v v นะครับถ่ายทอดสดให้ทุกคนได้ชมนะครับแล้วก็เก็บไว้เป็นเรคคอร์ดอัพขึ้น y o u t u b e ให้คนทั่วโลกได้ชมนะครับนั่นนั่นคือสิ่งที่เราไม่เคยทำได้เลยนะครับในในสมัยในใน,ในยุคที่ยังเป็นอนาล็อกอยู่นะครับแล้วเราก็ได้มาพูดคุยได้มาแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็ได้มาให้เพื่อนเื่อนที่เราพบสามารถที่จะคุยกับคนทั่วโลกได้ สิ่งเหล่านี้เป็น disruption เป็นสิ่งที่เราพูดว่านะครับเป็นโลกยุค4.0นะครับมันจะทำให้วิถีชีวิตของคนทำให้ไลฟ์สไตล์ของคนนั้นเปลี่ยนไปนะครับคุณครูแพทนะครับคุณครูคณิตศาสตร์ก็เข้ามาพูดคุยนะครับในขณะที่เรากำลังทานอาหารข้าอยู่นะครับ ครูพแพทเข้ามาคุยก็พบว่าคืนนั้นเนี่ยก็มีอเล็กซานดรานะครับชาวรัสเซียแล้วก็มีที่ชอร์คริสนะครับชาวอเมริกานนะครับที่ชอร์ทิมผมนะครับแล้วก็แซนโดโรสแมรีแล้วก็สามีนะครับโทนี่เราคุยกันนะครับซึ่งคุณครูแพทเนี่ยท่านเป็นเจ้าของโรงเรียนกวดวิชาแล้วก็ท่านก็ เป็นครูที่มีลูกศิษย์ลูกหานะครับหลายเจเนอเรชันก็เลยเคิดว่าถ้าผมจะอธิบายครูแพทนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ผมอยากอธิบายยากก็เลยให้ครูแพทเนี่ยเข้ามานะครับเขาเรียกว่ามาอิมเมอร์ชมามาอยู่ในเหตุการณ์เข้ามาคุยในกลุ่มได้ทันทีนะครับ mm hmm. เพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองนะครับแล้วครูแพทก็ตื่นเต้นมากนะครับคุยกับคนนู้นคนนี้นะครับ สิ่งที่ครูแพทย์ได้ทำก็คือว่าเขาได้มีโอกาสนะครับที่จะที่จะพูดคุยกับคนทั่วโลกในสังคมออนไลน์นะครับซึ่งใครจะไปทราบนะครับว่าชีวิตในชีวิตจริงอาจจะมีโอกาสได้ติดต่อกันไปนะครับเดินทางอาจจะเดินทางไปประเทศอังกฤษนะครับก็เรามีเพื่อนทางออนไลน์เข้ามาเจอกันในชีวิตจริงนะครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้นะครับโลกนี้คือเอเป็น one village เป็น หมู่บ้านหมู่บ้านเดียวเท่านั้เองนะครับเดี๋ยวผมลองจะดูนะครับว่าผมจะคุยอะไรกับทางเ,าเพื่อนๆน,นะครับตอนนี้ผมมิวเสียงอยู่นะครับ Yes uh Sorry may I interrupt uh One more time. Uh, now I, uh, I'm on Facebook Live, and then I would like to show. I would like to show now, the, uh, I'm talking uh, real time with a uh, gentleman and uh, lady from the other side of the world. So, yeah, I, I can show because uh, we can go um, multitasking. We can go multitasking uh, because uh, um, Zoom. Um, uh, facebook live it is such a small thing it is like a, um, a tool so and what we are doing is uh, very very uh, beautiful because we as a human being we can connect with uh, um, people around the world so that it, why the, um, our planet now is so called one village Forget about the uh, uh, race, tribe, nationality. No, we become as one. So uh, I would like both uh, of you um, talking uh, with uh, my Thai audiences. Yeah, uh, please, uh, Rosemary first. the subjects um all you have to do is make comments like on the posts and stuff like that but web talk is the platform to be on it's the towards the new um, social media oh, it's okay. Uh, live chats interaction courses there's a lot more going on than there is on um, these other social sites that's all I can say. And right now I'm also involved in um Geological, agricultural group as well, that's sustaining food, so you're using uh, no, no soil, just planting using rocks, the sand and seeds, environment, oh, that's another thing, but you can only do that if you're on web talk, okay, so follow me on web talk and I can show you all these other things that are coming up on the beach, so, and it's free to join, bye uh, bye Okay, thank you very much, Rosemary. And the next, uh, okay. maybe a gentleman from Jamaica who has been living in uh, England for long. Our. Oh. Sando. My sister. My sister in law, Titima Clement, she's from Thailand. Okay, really? Okay, Okay, how about Sando? Yeah, coming up. Helpful. Oh, okay. And how about Tony? <laughs> Tony. China, China, you got to speak. Yeah, I would like to, need to speak uh, to Thai people uh, through my Facebook uh, channel. Please introduce myself and uh, uh, telling uh, my audiences uh, what about your business about the true wellness. I saw many of uh, your YouTube and now I'm follow. I'm following. Thank you. Okay, while while, uh, while waiting while waiting for um, from Tony uh, um, Rosemary, uh, please tell more about the uh, what about this R and T uh, Clement uh, uh, Clint? What is about the, uh, Like a like a kind of training center or what? What the training? What the um, GRI? No, it's a, uh, weekly lessons with the founder Richard Campbell, where we have two lessons and we've actually connected with people in africa, people from america, scientists, doctors, geologists, professors, everyone at the um, department of agriculture just um, to, to help you to grow foods and sustain yourself so you could actually grow something within two weeks. you could actually eat what you've actually produced. So there was no need to actually go hungry anymore. Mm -hmm.